สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ มาส่องช้าง หน่อที่ติดต้นตอนนี้ก็ใหญ่แล้วเนาะหลังจากที่เราแยก ไปนะครับ แล้วก็มีหน่อเพิ่มมาอีกหนึ่งหน่อ นี่หนึ่งหน่อแล้วก็มีหน่อ ติ้งติ้งเล็กตรงนี้อีกนี่อีกหนึ่งหน่อ นะแล้วก็ฝั่งนู้นอีก แต่ว่าอันนู้นทำปลายหักไปแล้ว เดี๋ยวนะ เห็นไหมเนี่ย นี่ น่าจะเห็นนะเนาะ
ว่าไงดี
เนี่ยน่าจะเห็นเนี่ย นั่นแหละ แล้วก็มาดูตรงนี้อีกหนึ่งหน่อ เท่ากับว่าจากวันนั้นถึงวันนี้ผมมี4หน่อแล้วนะครับ เพิ่มมาอีก4หน่อในระยะเวลา น่าจะเดือนครึ่งนะเนาะถึงว่าประมาณเดือนครึ่งครับ ก็ได้อีก4หน่อ หน่อใหม่ๆนะก็คือเราปาดแค่ ตาข้อไปก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับก็เลยมาอัปเดตให้ดูแล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่ง มา ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมตอนแรกผมก็ไม่เห็นหรอก แล้วจะบอกว่ารอบเนี้ย ไม่ใช่รอบแรก มันคือรอบที่2แล้วนะครับ ให้ดูตึงตึงตึงอ่ะไปใกล้ๆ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 ปึ้งใช่แบบว่าเอาเลยแล้วเว้ย นี่ แห้งแล้ว นะจะบอกว่ามันก็คือไข่ช้างนั่นเอง แต่ว่าเป็นไข่ที่ว่า น่าจะอยู่กับดินตอนแรกอะครับ นะเป็นไข่ที่อยู่กับดินตอนแรกอะเนี่ย แห้งแล้วนะ เนี่ยแห้งแล้วแล้วทีเนี้ย จะบอกว่า รอบแรกไปก็เจอสภาพนี้แหละแล้วก็มันรดน้ำมันอยู่บนดินเลยแต่ว่าดินขอบถ้าเดี๋ยวผมขึ้นภาพเก่าให้ว่าดินมันจะพูนๆเนาะแล้วเรารดน้ำไปรดน้ำมาเนี่ยก็คือมันยุบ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  นะก็คือจะบอกว่าไอ้ดินเก่าอ่ะที่เราลื้อตอนเราลื้อออกไปอ่ะ เพื่อนๆก็พยายามอย่าทิ้งนะครับเพราะว่าผมเห็น หลายๆครั้งนะครับ ในเฟซที่เพื่อนๆรื้อไข่มาแล้วเขาไปเทดินทิ้งกองไว้อะมันก็จะมีไข่ช้างขึ้นตลอด นะหลายคนเลยเท่าที่ผมเห็นแล้วผมก็ไม่คิดว่าผมอ่ะจะ เป็นเหมือนกันเพราะว่าเราดูตอนแรกเราก็คิดว่ามันหมดแล้วไง มันหมดแล้วนะแล้วทีเนี้ย ก็เนี่ยนี่คือใบที่2แล้วนะที่ผมเจอใบแรกนั่นคือ มันอยู่ข้างบนน่ะจนแบบแห้งข้างนอกแห้งแล้วอะแต่จะบอกว่าเปลือกไข่ของช้างครับเขาจะแข็งมากๆนะครับแล้วก็ มันจะป้องกันเนื้อเขาได้ค่อนข้างดีเลยนะเหตุผลที่ว่า ไข่ช้างเนี่ยเวลาเพาะแล้วมันขึ้นช้าถ้าเราไม่ได้แกะเปลือกภายนอกออกเนี่ยก็คือไอ้ดำๆเนี่ยเขาเรียกว่าเปลือกภายนอก นะถ้าไม่ได้แกะเนี่ยมันจะช้ามากใช้เวลาเดือนกว่าจะงอกแต่ถ้าแกะออกนะใช้เวลาประมาณไม่น่าถึงครึ่งเดือนนะครับก็จะงอกเห็นหลายๆท่านทำแล้วก็หลายๆคนก็เอาไปแช่น้ำก็คือเขาก็ไม่เน่านะเขาเรียกว่าชำน้ำอ่ะ มันก็สามารถแตกรากแตกหน่อขึ้นมาได้นะเดี๋ยวจะลองให้แกะดูนะครับผมจะให้มือกล้องแกะให้ดู ค่อยๆแกะเลยครับ นี่ถ้าใครรื้อใครอะไรก็พยายามอย่าทิ้งดินนะครับเพื่อนๆแล้วก็ พยายามแกะ ฉีกๆออกมานิดนึงมันน่าจะแห้งมากแล้วอะให้ดูเปลือกข้างนอกมันนิดเดียวแล้วก็เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำยาเร่งรากก่อน เพื่อให้เปลือกนอกมันเปื่อยออกมาสักนิดนึง ดูภายในเขาอะยังสดอยู่นะถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหม คือเปลือกเขาแข็งและหนามากแล้วนะฮะ เนี่ย ยังเขียวอยู่เลยเพื่อนๆเห็นไหม ผมจะให้เพื่อนๆดูนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเขายังเขียวอยู่เลยนะผมเจอใบแบบเนี้ยคือใบที่2นะที่ผมจะบอกเพื่อนๆเนี่ยคือใบที่2แล้วผมก็แกะแบบเนี้ยครับเอ้ยไม่ใช่สิผมก็เอาไปแช่น้ำยาเร่งรากกับน้ำยากันราก่อนยังแกะออกไม่หมดแล้วก็ไปแช่ไว้สัก นานอะเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงแหละนะเพื่อให้เขาดูดน้ำเข้าไปในตัว อะไรในตัวไข่ นะเพื่อให้เขาซึมซับเข้าไปน้ำยาเร่งรากกับน้ำยากันราเพื่อกันเน่าแล้วก็ผมเอาไป อบสแฟกน้ำมอสนะแล้วตอนนี้มันก็แบบแตกยอดออกมาแล้ว ก็ใช้เวลามันน่าจะอยู่ข้างนอกเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งไอ้นี่มันก็คงดินกบอยู่แหละ นะก็เดี๋ยวอันเนี้ยผมจะไปแช่น้ำยาเร่งราก นะแล้วก็เดี๋ยว พาไปดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะแช่น้ำไว้อย่างนี้แหละประมาณสัก2ชั่วโมง3ชั่วโมงแหละดูก่อนแล้วก็นี่ผมจะให้ดู นี่ อันหนึ่ง อยู่นี่ เป็นหน่อย นี่ครับผมก็พอดีทำอะไรนะไม่แน่ใจว่าสแฟกน้ำมอสมันเหลือ แล้วก็เหลือเยอะพอสมควรเนี่ยผมก็เจอไอ้ใบเนี้ย ใช่ไหม นี่เดี๋ยวให้ดู ดอกแห้งๆหน่อยนึงนะ
มีรากแล้ว
มีรากแล้วด้วยเดี๋ยวขยายเดี๋ยวซูม โอเคนี่รากโผล่แล้ว อันเนี้ยจะบอกว่าใบเนี้ยที่เจอเนี่ยก็คือมันอยู่ด้านบนแล้วนะแล้วข้างนอกอ่ะมันแห้งและแข็งมาก นะก็คือตอนแรกอะผมก็ไม่คิดว่ามันจะรอดหรอกเพราะว่ามันแข็ง ผมก็พอดีมันมีแก้วน้ำมีถังน้ำวางอยู่ใช่ไหมนอกบ้านอะผมก็คิดเล่นๆไม่ได้คิดอะไรก็เลยเอาไข่ใบเนี้ยนะครับแล้วก็ตักน้ำมาแล้วก็แช่น้ำเปล่าก็คือโยนมันลงแก้วไป แล้วก็ลืมไปเลยครับ แล้วกลับมาตอนเย็นอีกทีนึงอ่ะ นู่นแหละช่วงตอนเย็นไม่เย็นแล้วล่ะก็คือรอบดึกนั่นแหละกลับมาดึกแล้วอ่ะ ผมก็เอาออกมาดูแล้วก็มาลองแกะเปลือกดูแล้วก็เห็นว่าคือเนื้อเปลือกเขายังเขียวอยู่นะครับมีความเขียวขาว นะเขียวบวกขาวอยู่ ผมก็เลย เอาสแฟกนัมมอสที่มันเหลือๆไว้ตามไอ้ ที่ผมทำอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ละผมอัดในแก้วไว้อะ ผมก็เลยเอามา อบน้องเขาในแก้วนี้นะใส่สแฟกนัมมอสไว้ มันก็ขึ้นเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพนะผมซูมให้ดู นี่อาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ มีรากออกแล้วหน่อแตกแล้ว เดือนนึงอ่ะน่าจะตากแดดอยู่ข้างบนน่ะไม่ได้สังเกตไงจนเขาแข็งแล้วอ่ะก็จะประมาณนี้นี่เดี๋ยวให้ดูกัน ถือว่า จะบอกว่ายังไงใครหรือแล้วคิดว่าตัวเองมั่นใจ นะครับก็มันมีสิทธิ์ผิดพลาดได้นะผมเองก็คิดว่าหาแบบละเอียดแล้วนะวันนั้นนะก็ยังพลาดมา2ใบครับเพราะว่าไข่ใบหนึ่งมันก็มีมูลค่าหลายตังค์เนาะยังไงก็ลองดูนะครับเพื่อนๆอย่าไปทิ้งดินเอากองๆถ้าเทๆก็เอากองๆไว้ ยังมีบางส่วนผมเทไว้ในกระถางต้นไม้อีก2ต้นด้วยนะอันนี้คือบางส่วนที่กรอบเข้ามา ทำ เขาเรียกอะไรว่าใส่หน้ากระถางเนี้ยเพราะว่าดินมันไม่พอ เผลอไม่อีกแล้วผมว่าผมยังไม่ได้ดูหรอกเพราะว่าดินมันแห้งไง เนี่ยดินมันยุบดินมันเริ่มยุบลงแล้วที่เราผสมอ่ะมันยุบแล้วก็มันก็เริ่มโผล่มาข้างบนนะแล้วก็เมื่อกี้เดินออกมาดู เช็คความเรียบร้อยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะก็มาเห็นหน่อตรงนี้อีกหน่อนึง มีหน่อโผล่ขึ้นมาแล้วก็มีไข่เมื่อกี้เนี่ยวางอยู่ตรงนี้เฉย ตอนแรกว่าจะไม่ได้ถ่ายอะไรหรอกก็คือพอมันเห็นปุ๊บก็ ลองเอามาถ่ายแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูแล้วกันเผื่อมีเพื่อนๆท่านไหน ทิ้งไว้เทดินทิ้งไว้ก็ลองดูนะครับ ลองส่องดูกัน ไม่ละอ่ะก็ประมาณนี้แหละแล้วนี่ก็ให้ดูนี่อีกทีหนึ่ง นะนี่ต้นแม่ที่เราแยกแล้วก็มันต้นจี๊ดเดียวใช่ไหมถ้าอยู่กับต้นแม่เขาอะครับก็คือเขาจะโตเร็วครับตอนนี้ก็โตมาสัก น่าจะเกือบ30 เซนแล้วล่ะ20 กว่าเซนอะนะ เราอยู่กับต้นแม่เขาเนี่ย2ใบมีใบนี้ กับ2ใบนี้เท่านั้นไอ้ใบแรกก็เหี่ยวๆแล้วโดน แมลงลุม โดนไวรัสด้วยช่วงเนี้ย อ่ะโอเคประมาณนี้แหละ ชักยาว ก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นเช่นนี้นะฮะ เห็นไหมไข่เขาก็ยังแบบว่าขาวๆอยู่เลยนะครับ นี่ผมส่องไฟนะยังมีความขาวความสดแม้ระยะเวลานี่ที่จะลืมไว้ก็เดือนกว่าแต่ว่ามันคงอยู่ในดินแหละแล้วมันก็น่าจะเพิ่งโผล่มาเราก็ไม่รู้ว่านานมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ เอาเลยฮะเอามือออกนิดครับ ให้ดูเปลือกมันครับเนี่ย ผมให้ดูเปลือกมันนะเนี่ย เปลือกเขาก็ค่อนข้างแห้งแล้วก็แข็ง นะก็คือเขาเริ่มแบบว่าเริ่มย่อยสลาย นะครับแล้วก็เขาถึงจะงอกถ้าเราไม่ได้แกะเปลือกนะมาเดี๋ยวก็มาดูวิธี ใส่เลยครับผมก็จะเอาสแฟกน้ำมอส เดี๋ยวหามุมไฟก่อน เนี่ยพอเห็นไหม หามุมกล้องโอเคหามุมกล้องนั่นแหละ ก็จะใส่ไปนะครับแล้วก็ ค่อยๆปิดสแฟกน้ำมอสก็เอาแค่พอหมาดๆนะครับ ไม่ต้องแฉะมากนะเอาแค่แบบว่าหมาดๆชุ่มๆแล้วก็เอาไข่วาง แล้วก็เอาสแฟกน้ำมอสเนี่ยห่อล้อมรอบ นะครับก็ เอาออกหน่อยครับไม่ต้องปิดหัวครับ ให้มันเห็นตัวไข่ ไม่ต้องกดเยอะครับเนี่ยแหละนั่นแหละนั่นแหละครับ แล้วก็วางล้อมๆสแฟกน้ำมอสวางล้อมๆไว้แบบนี้แหละครับ ก็คือ มีความชื้นของสแฟกน้ำมอสพอสมควรนะแล้วก็ปิดฝานะครับก็คือแก้ว นี่นะฮะแก้วแล้วก็ปิดฝาแล้วก็อบ ภาพมันตอนคืนเป็นไฟเนาะอาจจะไม่ไอ้นี่มาก วันนี้วันที่23เดือน11เราเขียนไว้ เดี๋ยวตอนนี้มาลองมาดูแล้วก็อัปเดตกันว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะเปิดตัวยอดออกมานะครับ ตอนนี้คือเรามาทำการอัปเดตกันนะครับเจ้าไข่นะฮะ ช้างเหลืองด่างนะครับไข่หลงของเราที่อยู่ๆโผล่มาใต้กระถางนั่นเองอันนี้คือเป็นไข่ใบที่2ที่เราเจอนะ ก็ตั้งแต่ที่ผมถ่ายคลิปวันที่23เนาะณวันที่ผมเก็บข้อมูลตอนนี้ก็คือวันที่3นะครับวันที่3ก็ใช้เวลาประมาณ23กับวันที่3ก็10วัน ประมาณ10วันนะฮะ งอกขึ้นมาแล้วเพื่อนๆเห็นไหม ไหนดูกัน มันได้แค่นี้เดี๋ยวมันซูมได้นี่หว่า นี่ จากวันนั้นนะครับถึงวันนี้ ก็ใช้เวลา10วัน นะครับปลายเปิดออกมาแล้ว นะสำหรับใบที่2แล้วก็มาดูใบแรกจากที่เพื่อนๆดูใช่ไหมฮะอันนี้คือใบแรกครับใบแรกก็เปิด หลอดยาวๆออกมาแล้วนี่ คือใบแรกที่เป็นไข่หลงช้างเหลืองเหมือนกัน นะครับเพราะว่าตอนที่เรา มาปลูกไอ้ใบที่2ใช่ไหมเจ้าใบแรกเนี่ยมันก็โผล่มาประมาณใบที่2นี่แหละ เนาะแล้วทั้งหมดก็ใช้เวลา10วันในการเปิดยอดที่กำลังโผล่ออกมานะก็สรุปคือนะครับถ้าใครรื้อ ไข่ช้างนะครับดินก็อย่าทิ้งนะครับเราก็เอากองกองไว้ในใต้ร่มไม้หรือว่าอะไรก็ได้นะฮะก็คือกองกองทิ้งไว้อย่าไปทิ้งเขาละมันอาจจะมีแบบว่าที่เราลืมแล้วก็พลาดแล้วก็มองไม่เห็นก็ได้ครับเพราะว่า มันก็มีมูลค่าเนาะไข่ใบหนึ่งถ้าเป็นต้นออกมาเนี่ยเลี้ยงก็เป็นมูลค่าแล้วล่ะออกมาใบหนึ่งนี่ก็หลายพันแล้วนะตอนนี้นะครับ 2-3 ใบก็หลักหมื่นขึ้นไป เราจะได้ไม่เสียเงินฟรีนะครับ นะอย่างผมก็เจอมา2ใบก็เนี่ยเป็นบทเรียนเลยทีนี้นะเราก็ถึงจะเจอเห็นมันแห้งๆนะครับเห็นมันแห้งๆก็อย่าไปทิ้งนะครับก็ใช้วิธีนะครับผมจะใช้แช่น้ำก็คือแช่น้ำนานกว่าปกตินะสำหรับ2ใบนี้ใบแรกเนี่ยจะแช่ไว้ก่อนไปทำงานน่าจะ 5-6 ชั่วโมงแหละนะสำหรับใบแรกส่วนใบที่2นี่รู้สึกจะแช่ไว้ประมาณ2ชั่วโมงครับ2ชั่วโมงเราก็มาแกะเปลือกออกแล้วก็ นำสแฟกน้ำมอสมาแช่น้ำยาเร่งรากกับน้ำยากันลาทิ้งไว้ให้เขาดูดซับทั้ง2ตัวยานี้ออกมาแล้วก็ นำมาบีบน้ำให้พอหมาดๆแค่นั้นเองนะครับแล้วก็นำแก้วมาใส่นะครับส่วนใบนี้เนี่ยแก้วก็สแฟกน้ำมอสล้วนๆนะครับ อันนี้ก็ส่วนใบใหญ่นี่คือผมจะลองหินภูเขาไฟไว้ด้านล่างกับมีเม็ดโฟมนิดหน่อยน่าจะเป็นอันเก่าแหละ อันเนี้ยต้องใส่ มีสแฟกน้ำมอสน้อยหน่อยนะครับก็จะประมาณนี้ส่วนสถานที่ตั้งนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าผมว่า ชำแล้วไปวางไว้ตรงไหนก็จะแนะนำเพื่อนๆว่าให้วางไว้ในที่ร่มนะครับ ในที่ร่มก่อนละกันในการอบอย่าให้โดนแดดเนาะไม่งั้นก็มันจะเป็นการอบมีความร้อนแล้วก็มันจะ ทำให้ตัวไข่เนี่ยเน่าได้นะผมก็จะวางไว้ในบ้านนี่แหละครับผมไม่อยู่ก็ปิดบ้านปกตินะแล้วก็วางไว้หน้าทีวีเหมือนเดิมเนี่ยผมทำอะไรไว้เนี่ยผมก็จะวางไว้ตรงเนี้ยนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ข้อไหลฟาโลเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้เพราะว่ามีเพื่อนๆทักมาถามในข้อความเยอะมากเลยว่า เรื่องวัสดุการชำเนี่ยมันไม่พร้อมแล้วก็ ควรจะทำยังไงอะไรให้มันง่ายที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกถึงนี้แยกแล้วกันตอนแรกว่าจะไม่ทำแต่ว่ามีเพื่อนๆถามมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะเดี๋ยวทำให้อันนี้เป็นข้อไหลฟาโลที่ตัดออกมานะครับติดทุกข้อเลยนะตอนนี้แล้วก็ หน่อขึ้นแล้วนะตาปูดขึ้นทุกข้อเลยนะเดี๋ยวจะมาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าทิ้งละกันเราก็หวังว่านะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเราก็จะพยายามลงให้ได้ทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับเพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อยก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่านแล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไรแล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ